พี่น้องวันนี้มาแจกสูตรปั่น น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเนี่ย พริก พริกครึ่งโลพี่น้องเนี่ย สูตรเด็ดด้วยเนี่ย ปั่นให้ละเอียด ใส่น้ำมะนาวขวดเข้าไป สูตรเด็ดอร่อยอร่อยด้วยเนี่ย อ่า ปั่นเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ผักชีฝรั่งเข้าไป ใส่น้ำมะนาวไปขวดหนึ่ง ใส่ผักชีฝรั่งไปนะ ผักชีฝรั่งยัดเข้าไป โอ้ย สุดยอดเลยเนี่ยพี่น้องอุปกรณ์เนาะ โอ้ยซีฟู้ดยั่วๆสุดยอดใส่เกลือไปประมาณครึ่งถ้วยพี่น้อง เกลือครึ่งถ้วย ซีฟู้ด เห็ดขายแล้วพี่น้องเอ้ยสูตรเห็ดขายเลยเนี่ย น้ำตาลใส่ไปครึ่งถุง ครึ่งโลพี่น้องครึ่งโลถุงละโล ครึ่งโลเด้อ น้ำมะนาวสามขวด ใส่น้ำมะนาวสดเข้าไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตะบัวหน่อยๆมะนาวสดเพิ่มความหอมพี่น้องเลย พริกขี้หนูสดด้วยเนี่ย ปั่นเนี่ย อื้อหือ เอาไว้ กินอาหารทะเลพี่น้องเลยนะ
จอยแม่เจ๊ส่งไปซื้อมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเหลือลูกเดียวนั่นนึง
สดๆเลย อื้อหือ สุดหน่อยพี่น้องเลยยั่วยั่วยั่ว คนคนให้เกลือมันละลายนะ
หมวยแกะ
ใส่เกลือด้วยเนี่ย ชูรสไปเครื่องถ้วย นี่ ผงนัวพี่น้องเอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเก่า ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อเนี่ย คนมันละลาย ละลายแล้วก็ใส่ขวด ใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ มันจังบ่เสีย เก็บไว้ได้จักหลายมื้อเด้อเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ยั่ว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  อ่าโอเคพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย